สบายดีทุกคนวันนี้เ่าจะาพาไปเมืองอโ,โอกโคกเอญิงเพือนมาตะ้านดูคนคู่เมืองจำพรแข่งสวัสด์นักเขตเพือนมาเอาการิตาดอว่ากา,ตา,กา,ตาดตาเป็นเพชรฟอยเป็นอนเรอเฮาไปเบิ่งนำกันเนาะเพป็นได้ซับซับ,ซ,บซับเอาตัวตำจะเอาง่ายเนาะตัวตำใช่เนะเาะอ,อืมจะเอาพาตัวยูเทิร์นจะได้เอาขวานซับเอาเนาะ ทางไหวพร้อมแล้วเอาตัวลุมเห็นเหรอ ห้เาเอานะเ้าเลอออตแนวเล้ออ่าออตการเป็นเป็นอันนี้บอแถวแถวอต่อเมื่อไรได้ไปเฮ็ดนั้นเล้ได้ต่ำาเล้อได้ทับทุบตีทุบตีแล้วเอาไปเฮ็ดนั้นเล้อนอี สบายดีเนาะสบายดีอันเอ้ยซื้อเย็นซื้อยิ่งซื้อยิงเนาะด้วยอ่าเอ้ยน่ะไปหาเอาก้านตาลนี่ไปเฮ็ดฟอยได้เฮ็ดมาได้จักปีแล้วนาะเออยโ้เฮ็ดจะเป็นโอ้ยเข่าฮอดซาวเลยเนาะได้และซาวปีเฮ็ดอาชีพนี้เนาะเสริมเนาะเฮ็ดอาชีพเสริมดหลังจากเฮ็ดหน้าแซงแล้วโอ้โด๋ยวดี๋ขั้นตอนนั้นการเฮ็ดไม่ฟอยน่ะเฮามีจักขั้นตอน สามสามสี่ขั้นตอนพู้เลโดยเอาเมื่ออะไรก็เหากระทับเนาะเอาต่อไม้สักไวยอยูี่ด้วยทับทับเอาแต่เส้นมันเส้นมันหล่ะกับมันเป็นขนาดแล้วเ้าก็มาขูดแบบนี้ขูดเอาอีหยังขูดเอาเอ็นมาเอาเอ็นเขาอันอันคือเ้าอันขูดเนาะไม้น่ะเออเอาเป็นเอ็นมันเนาะเอาเฉพาะเอ็นมันเอาเฉพาะเอ็นมันอจักมือเหาเหาเหาใช้เวลาเดินเตอใช้เวลาได้มันก็เอ็งตามแบบ ข้ามีเวลาสัมไตนะแบบว่าอันนี้มันด่อาชีพเสริมครับบบัแบบว่าข้าบัรีบบันไดดอกข้าบัวขาบัรพีพรเนาะบัรพีพรบันไดหลังจากขูดได้เอ็นมาแล้วเอาไปทักได้เอาไปทักเนาะก้านอีกหาก้านอีกก้านกับไม้สักไปได้ปลายไม้โดยอเด้อด้ไดเอาไปทักทักนี้ผู้ไวานี่ได้้ไไดมือนึงหาหกสิบก้านไดโอ้ได้เออมื่อแปดสิบก็ได้เพราะว่าข้าวส้อมข้าวยังเอามาเลือก ตเอ็นมันมีเอ็นหนึ่งเอ็นสองตะบิดนี่เริ่มโดยมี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 คัดเกตอีนาะมีแบบว่ามัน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 กระบดเสมอได้เวลาเขาทับเลยมันก็เป็นตัวสั่นตัวยาวนี่มันก็มาแยกออกมันจะงามเห็นตัวยาวนะอาจจะทักทักว้เนาะคัดหลังมันอันนี้พวกเวลาเขาสิแล้วทักแล้วโอ้ทักซื้อซื้อซือขั้นเลยมั้นเลย คันฟอยเลยเนาะเลาแล้วแล้วก็มาอันเตรียมมันอันนี้ตู้สิชักใส่โดยโดยขั้นตอนมันเนี่ยไปขายขั้นตอนสุดท้ายขอนมือลูกค้ามาเลยเนาะขอนมือลูกค้าได้ใส่ถ้าว่าผู้โดยสนใจได้ซานติดต่อนะ่ยเลยติดต่อนะโดยอุลับแขงสวรรค์นาเขตฝุ่นบ้านดงคันคู่เนาะโดยโดยเมืองจำพรละว่าแขงสวรรค์นาเขตอ๋อบ้านดงคันคู่เมืองจำพร แปลงสวรรค์นาเกียรเนาะถือว่าเพื่อนเฮตดฟอยนี่ออกไปขายโดยโดย,โดยโอ้าขอบใจสะเอ้ย